สวัสดีครับผู้ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยหนึ่งโลกของสารโลกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว William Saliba ข่าวร้ายสำหรับไอ้ปืนใหญ่ William Saliba กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของอาร์เซนอลเจ็บข้อเท้าพัก4สัปดาห์พลาดช่วยทีม4นัดรวดพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพซาลิบามีปัญหาข้อเท้าแพลงจากเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลออกไปแพ้ลิเวอร์พูลแบบหวุดหวิด1-0ก่อนเข้าสู่ช่วง Free Friday ปราการหลังเลือดน้ำหอมอยู่ในสนามได้แค่5นาทีก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกต่อปัญหาดังกล่าวมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่เผยกับสื่อหลังเกมที่แอนฟิลด์ว่าซาลิบาเจ็บตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพแล้วและยืนยันว่าเล่นไหวแต่สุดท้ายมีปัญหาซ้ำอีกตั้งแต่5นาทีแรกจนทำให้ทีมเมืองหลวงต้องส่งคริสเตียนมอร์เกราเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่ที่ย้ายมาจากบาเลเซียรับช่วงแทนหลังถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสโดยที่เบคาเมงบาวาถูกเรียกไปเสียบแทนเลกิฟเผยว่าซาลิบาจะล้างสนาม4สัปดาห์ซึ่งทำให้พ่อค้าแข้งวัย24 ปีพลาดการลงเล่นให้กับทีมปืนใหญ่4นัดสื่อเจ้าดังเดิมระบุว่าซาลิบาจะชวดลงบู๊เกมพรีเมียร์ลีกนัดต้อนรับการเยือนของทีมฟอเรสต์ในวันที่13กันยายนต่อด้วยเกมแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติกบิลเบาที่สนามซานมาเมสวันที่16กันยายนรวมทั้งเกมพรีเมียร์ลีกนัดเฝ้าบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่21กันยายนก่อนจบท้ายในเกมคาราบาวคัพรอบ3แมตช์บุกไปเยือนพอเวลวันที่24กันยายนครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ